อ่ะโอเคนะสำหรับรอบนี้ผมตาหนวดเช่นเคยเหมือนเดิมนะและก่อนที่จะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับเยี่ยมกลุ่ม คร่าวๆกันแล้วกันเนาะเพราะ ในรอบนี้ไม่ได้มาจัดตามกลุ่มเลยอย่างที่บอกว่ากลุ่มไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเพียงแค่เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเรานั่นเองนะบางคนตามบางคน ไม่ตามอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ ก็ บางคนก็จัดมาแล้วนะ เออพอได้พอหอมปากหอมคอพอได้แบบลุ้นฟรีสปงสปินอะไรก็ว่าไปนะ แลกเปลี่ยนความรู้กันไปเนาะโอเคคร่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่มไม่มีอะไรมากในรอบนี้ ก็ อย่าลืมนะฝากกดติดตามด้วยเนาะก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยในกลุ่มมาจองหนึ่งครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า สำหรับรอบนี้วันนี้มันจะเป็นยังไงเนาะ รอบนี้ก็สู้ด้วยทุน หนึ่งพัน บาทนะ ขอจัดหนักเลยละกันสำหรับ มาจองหนึ่งเนาะมาจองสองด้วยเลยอีกอย่างหนึ่งแบบ รู้กันนะว่ามัน ค่อนข้างที่จะยากเลยสำหรับช่วงนี้เนาะเอ่อทุน หนึ่งพัน ก็จัดเบ็ดสิบไปก่อนละกัน ลองเชิงเอา เอาเชิงมวยก่อนแล้วกัน <laughs> มา ไปครับ และสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจเนาะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิป นี้แล้วนะครับ มาตัวเขียวได้โอเค หนึ่งกลมได้อยู่นะ มาครับ เออ จริงๆมาจองอะ ช่วงช่วงก่อน คือปังมากนะ แต่ช่วงนี้คือพังมากเพื่อน <laughs> พังจริงๆ อ่ะ มาสองนะ เจ็บใจอยู่แบบว่า ทุกคนเคยเจอแหละสำหรับใครที่เล่นนะ ไม่งอยข้างบนหนึ่งตัวนะ ก็อยู่ข้างล่างนะ แล้วมันก็จะเข้าสองตัวอยู่อย่างเงี้ย วนไปวนมานะ กว่าจะเข้าให้ก็ อื้อหือ เลือดตาแทบกระเด็นนะ ลุ้นจนแบบ ยิ่งกว่าหวยอ่ะ มา ขอโอกาสนะเด้อ มาเข้าฟรีสักทีนะ คือแบบ อื้อหือ ขอนะ ขอเข้าฟรีนะ ไปครับ เบ็ดยี่สิบเลย เบ็ดสิบไม่น่าเข้าละ อืม ตัวแดง อู้สวยร้อยหกสิบ หนึ่งขีดได้อยู่หนึ่งกลมมา อุ้ยร้อยสามสองว่ะ ตัวเขียวอีกสามตัวมา เจ็ดสิบห้า
港澳着後喺度，話你驚未？
อืม
红中，
ตัว Y ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ตัว Y ข้างนอกไม่เท่าไหร่หรอก ถ้าเข้าฟรีขอ Y แบบเน้นๆนะ เน้นๆ ข้างนอกไม่มาไม่เป็นไร แต่ข้างในอ่ะขอแบบ ถ้าได้โอกาสเข้าแบบว่า free spin นะนะ ก็ขอ Y แบบเน้นๆสัก สองสามโบ๊ะแค่นี้ก็ปังมากสุดๆละ อืมสี่เหลี่ยมอะ เออ มันจะมีอยู่ช่องหนึ่งที่มันจะไม่ยอมลงให้เรา ไอ้ อ่ะห้าขีดได้อยู่นะ หัวเชื่อม
白板，白板，
อืม อ่ะขยับแล้วกันสามสิบไป ห้าสิบไม้นะ ตัวเขียวอุ้ย มันงอยนะมันงอยอุ้ยตัวเขียวอย่างนี้สวย พันสอง เฮ้ย โอเค มาครับหนึ่งพันสองร้อยหกบาท อ่ะหลุดไปแล้วเฮีย
嘿，你听哦。
อืมเน้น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  โอ้โห ไปเอาใหม่อ่ะสามสิบไม้เหมือนเออห้าสิบไม้เหมือนเดิม เน้นมากเน้นเน้นตัวเขียวนะเน้นตัวเขียว เออ ตัวเขียวตัวแดงนะขอแบบ
八万，
ขอเน้นเน้นเลย ถ้าเจอแบบนี้ไม่เข้าฟรีไม่เป็นไรนะขอสัก สักสองสามโบ๊ะ เฮ้ย หนึ่งขีดมา โอเคสวย เฮ้ย สวย
白板，
อื้อหือ เหลืองอลาม ยังไง โอ้โหย
红中，
อื้อหือ มาไม่เน้นนะ มาไม่เน้น ปั๊บปั๊บปั๊บ อือหือจุกจุกเฮ้ยเฮ้ย
三倍
โอ้ยมาสี่ โอ้ย อ่ะสี่ตัวก็สี่ตัววะ ไปครับลุย หมายแรกเงียบ ขอเน้นเน้น ตัวทองขอเน้นเน้นแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยากเลยเพื่อน โอ้ย การเข้าสีไม่ได้ดีเลยนะ เพราะว่าส่วนมากจะเกลือ โอ้โห โอเคสวย ยังไง อือหือ โอเค ตัวเขียวนะ ตัวเขียว ลักษณะนี้มาพันสอง โอเค ตัวทองไม่ลงแต่เขียวมานี่ก็ให้ไปนะ เฮ้ยแต่แต่แต่สามหมุนนะสามหมุนสามหมุน สามสี่หมุนอะ โอเค ยังไง แม่มาไหมลูก โอ้โห นก นกช่องแรก เอ้ย นกช่องแรก เฮ้ย แทบจุก เสียดายว่ะ อ่ะ มา ไม้สุดท้ายไม่เข้า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สองพันแปดร้อยหกสิบสองบาท กลมๆมากเลขแบบ เลขกลมเลย เนาะ ขอสี่พันกลมๆแล้วกัน เนาะ อ่ะ ปรับเบ็ดให้เล็กน้อย <laughs> ผมขอ ขอสี่พันนะ เลขกลมๆ ทุนมาหนึ่งพันได้กำไรสามพันก็ ก็สุดยอดแล้วนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเยอะอะไรขนาดนั้น โอ้โห ก็ยังมาเรื่อยๆนะ ใครที่สาย bet น้อยนะ ก็ bet bet หนึ่งกับไม่เกิน bet ห้ากำลังดี ถ้าทุนหลักร้อยนะ
红中，
สี่พันนะ สามร้อย สามบาท ไม่ใช่ สี่พันกับอีกสามบาท เออ เอาสามร้อยมาจากไหนนะ โอเค พอแล้ว อย่างที่บอกไปทุนหนึ่งพันกำไรสามพันก็
我听牌了。
แค่นี้เอง ไม่มีอะไรมาก ไม่จำเป็นต้องแตกหมื่น แตกแสน แตกล้าน เราไม่ได้เล่นกะเอารวย เราเล่นกะเอาแบบพอได้ถอนก็พอแล้ว สำหรับใครที่แบบทุนหลักร้อยอะไรเงี้ย bet หนึ่งถึง bet ห้าไม่เกินนี้ มากสุดคือ bet หกมาดีมาก ผมเคยเล่น bet หกแล้วแตกมาสามพัน เออ แตกสามสี่พัน เคยเล่น bet หกนะ ที่ที่ทุนทุนน้อยน้อยเลยนะ เออ มาอย่างนี้จริงนะ สำหรับมาจองหนึ่ง แต่ต้องเอาจังหวะที่ว่ามันเข้าดีจริงๆ ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าปรับ bet สุ่มสี่สุ่มห้าอยากได้แบบนั้นนะ ไม่มีเนาะ จุดจบของสายปั่นคือเขาเสียทุกรอบ อ่ะ รอบนี้เนาะ ก่อนที่จะจากลากันไป สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยเนาะ ก่อนจากลาก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ รอบนี้ขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ